สวัสดีครับ กับข้าวง่ายๆวันนี้ของผม เราจะมาทำแกงส้มปลากระป๋องกันครับ เครื่องแกงของเราก็มีพริกแกงส้ม เกลือ มะขามเปียก รสดีครับ
กะปิ
กะปิ ที่เติมลงไปตอนนี้ในเครื่องแกง ดูครับ แกงส้มปลากระป๋องกับข้าวง่ายๆวันนี้กันครับ ไปเราก็ใส่มะกอ ใส่แคดอก แล้วก็ใส่ กะหล่ำครับ ดอกกะหล่ำ ไม่รู้ว่า ถ้าชอบแกงส้มอะไรก็ใส่ลงไปอยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไปเลย มันเป็นกับข้าวง่ายๆเมนูบ้านๆครับ วันนี้ใช้เตาฟืนทำอีกแล้วครับ แกงส้มปลากระป๋องของผมวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ ปลากระป๋องแล้วก็ ผักต่างๆครับที่ใส่ลงไป เช่นดอกกะหล่ำมั่ง มะละกอ แล้วก็ ดอกแค มีผักอะไรชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยครับ สำหรับ กับข้าวง่ายๆเมนูบ้านๆวันนี้นะครับ แค่นี้ก็สุกแล้วครับ กับข้าวง่ายๆเมนูของบ้านผมวันนี้ ก็คือแกงส้ม ปลากระป๋องใส่ผักต่างๆลงไปครับ นี่ครับ เมนูบ้านๆกับข้าวง่ายๆใช้เตาฟืนทำ เสร็จแล้วครับ เมนูบ้านๆกับข้าวง่ายๆของผม คือแกงส้มปลากระป๋องครับ เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ